วัน ในเวลาเดียวกันก็คือในช่วงเวลา 21:30 น.จนถึง 22:30 น.หรือ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่ง และจะออกอากาศซ้ำทำการรีรันอีกในช่วงของตี 3ถึงตี 4นะครับในตอนกลางคืนเนี่ย เราจะออกอากาศในช่วงของ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่ง และเราก็จะมาออกอากาศซ้ำอีกในช่วงของการรับประทานอาหารซะฮอรคือในช่วงตี 3ถึงตี 4นะครับนี่คือในช่วงของรอมฎอน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทุกวันศุกร์ ของเดือนรอมฎอน เราจะจัด รายการสดนะครับ เราจะจัดรายการสดในทุกวันศุกร์ของเดือนรอมฎอนในช่วงกลางคืนคือในช่วงเวลาเดียวกัน ในช่วง 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่ง การจัดทำรายการทีวีตักวา มีเป้าหมายเพื่อให้เป็นช่องทีวีสมบูรณ์แบบ 24 ชั่วโมง แต่ด้วยภาระค่าใช้จ่ายอันค่อนข้างสูง การทำรายการของเราเนี่ยนะครับ แม้แต่อาทิตย์ละ2 หรือ 3 ชั่วโมง ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่งนะครับ คณะทำงานและบรรดาคณาจารย์ของเราก็ไม่ย่อท้อ ในการเผยแผ่หลักการอิสลามของเรา ยังคงยืนหยัดต่อสู้เพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคอยชี้แจงสังคมมุสลิมให้มีความกระจ่าง ในเรื่องของศาสนามากยิ่งขึ้น มีผู้จิตศรัทธาหลายท่านนะครับให้ความช่วยเหลือมาบ้าง แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ทีวีตักวา ยังมีความต้องการอนุเคราะห์ ทีวีตักวายังคงมีความต้องการอนุเคราะห์ และขอความช่วยเหลือจากท่านทั้งหลายอีกมาก ในขณะนี้ทีวีตักวาไม่ได้มีหน่วยงานหรือองค์กรใดๆมาสนับสนุนเป็นหลักเลย แต่ที่สามารถเกิดขึ้นได้ ก็เพราะด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องหลายๆท่าน ที่ต้องการเห็นทีวีแห่งนี้เป็นกระบอกเสียง และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการนำเสนอข้อมูลทางด้านวิชาการในเชิงลึก เพื่อให้เกิดการสมดุล ให้เกิดการถ่วงดุลในความหลากหลายทางด้านวิชาการศาสนาที่ได้เสียไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เป้าหมายสำคัญที่สุดของทีวีตักวา ก็คือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการช่วย พัฒนา ช่วยส่งเสริมสังคมมุสลิม ส่งเสริมครอบครัว ส่งเสริมเยาวชนพัฒนาเยาวชน ให้อยู่ในหลักการของอิสลามมากยิ่งขึ้นไปอีก และเป้าหมายหนึ่งของทีวีตักวาก็ เพื่อที่จะยืนเคียงข้าง แกนนำยืนเคียงข้างบรรดาอิหมัม ในสังคมมุสลิมส่วนใหญ่ในประเทศไทย ในการที่จะช่วยกันรังสรรค์ ในการที่จะช่วยกันส่งต่อข้อมูลเชิงวิชาการ ให้แก่พี่น้องมุสลิม หมายความว่าเราจะช่วยแบ่งเบาภาระ นะครับในการนำเสนอวิชาความรู้พัฒนาสังคม เดินคู่กันเคียงไหลเคียงบ่ากัน กับผู้นำในพื้นที่ต่างๆจึงถือได้ว่าทีวีตักวาเป็นทีวีที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องผู้ศรัทธาชนอย่างแท้จริงนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งต่อทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านตวนฮัจญีสบถสนสุวรรณ ซึ่งเป็นผอ.ของทีวีตักวา ท่านตวนฮัจญีกมาลุดดีนบากิรี ท่านฮัจญีชัมสุดดีนนี่แหละ ท่านอาจารย์กอเซมมุฮัมมัดอาลีซึ่งเป็นท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและก็อาจารย์ อาวุโสแห่งทีวีตักวา ขอขอบคุณไปยังท่านอาจารย์อับดุลกะรีมวันเอเลาะ ท่านอาจารย์มารวานสมาอูน ผู้เป็นที่ปรึกษาของทีวีตักวา ขอขอบคุณคณะ ครูฟัดดูอินในเขตหน่วยสอบนครศรีธรรมราช ที่มีการนำโดยท่านครูอิสมาแอลแสงวิมาน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วม กับงานของเราในวันนี้ด้วย และขอขอบคุณต่อ พี่น้องทุกท่าน ที่ไม่ได้เอ่ยนามที่มีส่วนผลักดัน ในทีวีตักวาให้เกิดขึ้นมา เราก็ขอ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงโปรดคุ้มครองท่านและครอบครัวของท่าน ทรงประทานให้มีริสกีที่ฮาลาล มีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อประกอบอามัลอิบาดะห์ ในเดือนรอมฎอนและอื่นจากเดือนรอมฎอนสืบไป บัดนี้ ได้เวลาอันบารอกะห์แล้ว ใครขอเรียนท่านอาจารย์มัรวานสมาอูลได้ กล่าวเปิดงานและให้โอวาท ต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
السلام.